สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปให้คุณแม่นะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้เรือลงครับ มื้อนี้เรือลง นี่ครับ เรือลากครับ เรือลาก
เรือบ่ทันได้ลง มาตั๋วเขา จอดเทอเลอร์อยู่
เออ เรือบ่ทันได้ลงครับ กำลังสิเอาลง ซั่นดอกว่า นะครับ เรือลำนั้นครับ โอ้ย
โอ้ ไลฟ์สดที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่
เข้ามากะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดติดตามนะครับ ฉวีวรรณ ชาแนล ว่าซั่น
ลูก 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 มาแล้ว ลูก
ฉวีวรรณ ชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ สู่กันฟังสู่กันเบิ่งนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายเบิ่งเรือลงครับ มื้อนี้พี่น้อง นะครับ เฮ้ย